สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมช่องหลงทั่วไทยนะครับผมวันนี้เดี๋ยวผมจะพามา ดูพระนะครับผมที่หน้าวัดนะครับผมแล้วก็พาไปกราบหลวงพ่อด้วยถ้าโชคดีนะครับก็จะได้เจอหลวงพ่อพัฒน์นะครับผมวันนี้เราอยู่ที่หน้าวัดห้วยด้วนนะครับผมวัดธารทหารหรือวัดหลวงพ่อพัฒน์นะครับผม เดี๋ยวจะพาไปอัปเดตราคาพระนะครับผมว่ามีรุ่นอะไรบ้างราคาเท่าไหร่กันบ้างนะครับผมแล้วก็ตอนนี้เขากำลังเล่นหารุ่นไหนกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวตามไปเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันที่กุฏิหลวงพ่อนะครับตอนนี้กุฏิหลวงพ่อไม่อยู่นะครับ น่าจะไม่ได้อยู่ นี่มีพระที่หน้ากุฏินะครับ
ขึ้นมารอบหน้าเดี๋ยวค่อยมาหาใหม่
พอแล้วนี่ครับนี่
รุ่นอะไรเอ่ยถามได้จ้า อะไรนะ เลทมี มีเลท100 ปี มีรุ่นที่สามองค์จ้ามีแต่รุ่นสามองค์ มี2,000จ้าอาปาก้า4 บาท แล้วเนื้อเงิน5,500
เพชรกับมังกรสวรรค์400
แกจะมาอยู่ตรงนี้ไหมคะจะไปควักก็20จะหลับ นี่อะไรอย่างเงี้ย อาปาก้าหรืออะไร ไม่เข้าใจเรียกด้วย
รูปหล่อนี่เท่าไหร่นะครับ 1,200
ไม่รู้เหมือนกันก็ไม่รู้จักเนาะ เออ
หรอ
ฉันก็ไม่รู้ เนาะเปิดใหม่ไหม
นั่น
จะไปลุ้นเนื้อเอาก็ได้มันมีหกเนื้อ
1,200 อ๋อมีต้องมีลุ้นด้วยใช่ไหมครับ
เราก็ไม่รู้นี่แหละ
ลุ้นหกเนื้อ
อ๋อเท่ากันราคาเท่ากัน
ราคาเท่ากัน
แดงหรืออะไร อะไรแดงหรืออะไร
อันนี้เป็นของวัดสร้าง หลวงพ่อสร้างเอง
อันนี้เป็นพระบูชา100 ปีของ
คนละเนื้อกันใช่ไหมครับ
เป็นเนื้อทองเหลืองเหมือนกันแต่แค่แตกต่างกันแค่ที่สี
อ๋อลงสี
พวกเศรษฐี ขอบคุณค่ะร่ำรวยนะคะ
อันนี้ของปีไหนครับ
100 ปีนี่เลยค่ะ
อ๋อปีนี้เลย
100 ปีเลยค่ะ
เท่าไหร่ครับท่าน
2,500ค่ะ
2,500
ด้ามกระดูกค่ะ
ยันเกี้ยว เขาเล่มใหญ่เหรอครับ
เล่มใหญ่อยู่ที่9,000
9,000เลย
มันมีแค่99เล่ม
99เล่ม
จ้ะ
ด้วย
99เล่มมีเบอร์ที่18กับ48เนี่ย
อ๋อ
ไม่รู้ว่าเล่มไหน มันเป็น ด้าม เหล็กอะนะ ดูได้ นี่เบอร์อะไรเราอ่านดิ มันมีเบอร์18กับเบอร์48หรืออะไรนะ48หรือ68อะไรไม่รู้
68ครับ
ฮะ
68ครับ
เอออย่างนี้อ่ะ18เล่มนี้18
9,000
จาก9,000สนใจไหม
อืม อืม
อันนี้เบอร์18
ใช่
ไม่เป็นท้าวเวส
อันนี้เท่าไหร่ครับ
อันนั้น1,600ค่ะท้าวเวสท้าวเวสจะหายากหน่อย
1,600 ท้าวเวสสุวรรณ 1,600
นะครับ ถ้าอันนี้แค่1,400ได้ อันนี้ปากกาของหลวงพ่อเลยนะแต่อันนี้อีกวัดหนึ่งหลวงพ่อให้ลูกศิษย์ท่านสร้าง
อ๋อ
อันนี้ของวัดเราเลยอันนี้ของวัดเรา
อ๋อ นี่ของมัน
อันนี้หลวงพ่อพอเป็นวัดเราแต่หลวงพ่อให้สร้างโดมโรงเรียนเด็ก
อ๋อ
เขาเรียกว่ารุ่นสร้างโดมโรงเรียนอ่ะนะ
อ๋อครับ
หน้าใหม่
จิโกองค์ละ300
ใหม่เป็นปี
4,500รุ่นแรกอันนี้เนื้อทองแดง
ทองแดงมีเนื้อเดียวครับ
มีเนื้อเดียวด้วย
มีเนื้อเดียวเลย
สร้างปี 35 รุ่นแรกพี่
พอรุ่นปี 35รุ่นแรกมีเนื้อเดียวครับ
วัดจัดสร้างค่ะ
4,500
ใช่
45
อนาคตราคาไป
ไม่ต้องกลัว
อืม
แต่ไอพิมพ์ไข่ปลาหมื่นกว่า20,000นะครับพิมพ์เดียวกันนะ
อ๋อ
ปี35ปีเดียวกันนะ หายาก พี่ลองเดินดูไม่มีใครแน่นอน
ไม่มีใครมีเลย
เพราะผมจะเดินซื้อเดินอะไรไง
นี่พี่อยู่นี่ตลอดไหมครับ
ตลอด
ตลอด
แต่กลัวมันจะ
กลัวจะไปก่อน
ใจก่อนใช่รุ่นแรกอะ ดูได้ครับ
ครับผมงั้นเดี๋ยว
นี่เพิ่งออกเลย
ขอบคุณครับ
จ้า
เพิ่งออกเมื่อวาน
4,500
เศรษฐีชนะจน
ก็เป็นบรรยากาศในการเลือกซื้อเช่าพระนะครับผมอันนี้จะเป็นเต็นท์ที่อยู่ด้านหน้ากุฏิหลวงพ่อนะครับ ด้านหน้าโบสถ์นะครับ วันนี้หลวงปู่ไม่อยู่นะครับก็เลยไม่ได้กราบ
เสมาซาตินนะ เนื้อเงินนะ เป็นเนื้อเงินนะแล้วเขาอาบซาตินไว้นะ
อ่าฮะ
เป็นเนื้อเงินครับ
จะเอาเต่าหรือจะเอายันดี ถ้าทำบุญ100ถือว่าศรัทธาแรง ให้เต่าหนึ่งตัวหรือจะเอาพยันหนึ่งผืน เอาผ้าสามสีไหมผ้าผืนทองฟ้าไหมนั่นแหละ ผ้าห่อผ้าด้วยนะ นั่น เอาแผ่นทองไป เอาแผ่นทองไปด้วยลูกเอาแผ่นทองไปปิดด้วยนี่เขาเหลียวให้หน่อยนึงเขาถูกมันจะหมัดทอง ไม่เหลือก็ติดทองเลยนั่นแหละครับ เต่าใส่กระเป๋ากลายเป็นสิริมงคล
ห้าพยัคฆ์นี่รุ่นละ200ใช่ไหมครับ
ครับ
รุ่นละ200ห้าพยัคฆ์ ห้าของ
อ๋อ นี่มันรุ่นได้สองสี ใช่ไหม
มันก็มีหลายสีอะพี่ แล้วแต่จะลุ้นเจอสีไหนเนื้ออะไร
แต่เนื้อนี่แต่แน่นอน
มันมีหลายเนื้อครับ
แต่รุ่นนี้แน่นอนใช่ไหมครับ
รุ่นนี้พี่กล่องนี้รุ่นนี้เลยครับ
อันนี้เหรียญรุ่นไหนครับ
ครับ ข้างกนกครับรุ่นหนึ่งครับผม
รุ่นนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้อยู่5,000ครับ
5,000
ครับ
2535
ปี35ครับรุ่นหนึ่ง อันนี้ก็รูปรอรุ่นหนึ่ง
อืมอันนี้5,000ใช่ไหมครับพี่
ครับ
รุ่นแรก
รุ่นหนึ่งครับถ้าเป็นไข่ปลาไป
รุ่นหนึ่ง
น่าจะตก20,000ละ
อ๋อ ถ้าขอบไข่ปลาใช่ไหมครับหรือเป็นยังไง
ครับผม
อ๋อหรือเป็นทรงไข่รูป
ตรงรูปนี้แหละแต่ว่า
ขอบเป็นจุด
ขอบนี่จะเป็นไข่ปลาล้อมรอบนะครับเป็นจุด
อ๋อ เป็นหมื่นแล้ว
ๆครับหมื่นเกือบ 20,000
นี่ 5,000
จะมีแบงค์500 2ใบ
ขอดูรูปหล่อรูปหล่อ รูปหล่อรุ่นแรกนี่เท่าไหร่นะครับ
ครับอันนั้นอยู่10,000ครับผม
10,000นะครับ
ครับผม
น่าลอง 15,000
ปี35ครับปีเก่าปีลึก อันนี้ก็ชุดนี้ก็ปี61
ปี61
ครับผมแล้วก็จะมี61นี้ ปี61แล้วก็ชุดนี้ทั้งถาดเลย61
ไอ้รุ่นไหน
ครับอันนี้พรหมวิหารอายุยืนครับผม
อยู่ผมวิหารนะยืน อันนี้หน้ากากเป็นหน้ากากอะไรครับ
เป็นหน้ากาก ชุบทองครับผม
ทอง
หน้ากากชุบทอง รุ่นเดียวกัน
อ๋อ
อันนี้หน้ากากนวะ
ว่า ไอ้เหรียญเท่าไหร่ครับรุ่นนี้
อันนี้อยู่2,500เหมือนกันครับ
2,500เหมือนกัน
อันนี้ชุด
มันเป็นชุดกรรมการครับ
กรรมการใช่มีเนื้อเงินหนึ่งเหรียญ
อันนี้ทั้งชุดเลย
ใช่
เท่าไหร่ครับทั้งชุดกรรมการ
อันนี้ได้ 3,500จ้ะ
3,500
จ้ะ
5 เหรียญ อันนี้เนื้อเงิน
อันนี้เนื้อเงินจ้ะ
อ๋อเงินลงยาฟ้า
ลงยาเนื้อเงินเหรียญเดียวก็2,000กว่าบาทนะคะ
165นี่เป็นชุดกรรมการ
จ้า
แล้ว 800
นี่อันนี้ นี่โคตรสีนี่
รุ่นละ 800ค่ะ
ที่
ข้างหน้าก็ 800 เหมือนกัน
มันต้องใส่อย่างนี้
มันจะได้รวยไงพี่
แบบเปิดแล้วก็ 800 ลิ้นก็
เอาจะได้รวย
จะได้รวย
800ค่ะ
เราเป็นเบอร์หนึ่งด้วย
พอหนูจะ
คนจนถูกหวย เรื่องคนจนถูกหวย เนี่ย ที่มันถูกหวยแล้วมันเอาไปเหน็บหลังคาไว้มันบอก เมียบอกว่า ไอ้กระท่อมเรามันเก่าเผาใบทิ้งแล้วเดี๋ยวปลูกใหม่ <laughs> เราเผาใบหวยไปด้วย เอาหวยด้วย เลยจนแบบเก่าอีก
เนื้อทองแดงนี่เท่าไหร่ครับเสมา
ทองแดงมันเปิดไป9,500
9,500สตาร์ครับ
ถ้าตาม11,000ครับ
10,000
ลองต่อดูพอจะโดน
851
ถ้าไม่หลุดพวกนู้นขายเลย